ความพยายามความทุ่มเทครับหนึ่งในสิ่งที่คนทำงานหลายคนนั้นพึงจะมีครับแต่ทว่าก็มีบางคนเช่นกันครับที่มีความพยายามมากกว่าคนอื่นๆครับและพร้อมที่จะใส่สุดตัวให้กับงานที่เขาทำครับสกู๊ปในวันนี้นะครับผม Anime Zone ครับจะขอพาทุกท่านไปรู้จักกับชายผู้หนึ่งครับกับชายผู้ที่พากย์เป็นอิตาโดริยูจิซึ่งล่าสุดนะครับเอโนกิจุนยะก็ได้มีการครับขอร้องทีมงานในขณะพากย์ฉากหนึ่งในเนื้อหาของจูจูสึไคเซ็นภาคชิบูย่านี้นะครับซึ่งคำขอร้องของเขาเนี่ยก็คือเขาเนี่ยอยากจะคุกเข่านะครับให้อยู่ในท่าเดียวกันกับตัวละครในขณะที่ให้เสียงพากย์อิตาโดรินั่นเองนะครับและหลังจากนั้นครับก็เกิดภาพเบื้องหลังนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งไอการพากย์แบบนี้ครับเขาเรียกว่า method acting ครับคือการที่เราเนี่ยพยายามที่จะเอาตัวเองครับเข้าไปเป็นตัวละครตัวนั้นครับไม่ใช่แค่พยายามที่จะพากย์ให้เป็นมันครับแต่เอาตัวเองเข้าไปเป็นมันเลยฮะซึ่งนั่นเองครับก็เลยออกมาเป็นภาพเบื้องหลังที่เราได้เห็นกันอยู่นี้ครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่ใช่มีแค่ชายผู้นี้นะครับที่ทำอะไรอย่างนี้ครับ animator หรือว่าคนอื่นๆที่วาดฉากนี้ครับก็ต้องมีการ method acting เข้าไปเช่นกันครับซึ่งถ้าจะพูดถึงค่ายแมปป้าเนี่ยทีมงานของเขาเนี่ยก็ทุ่มเทให้กับงานกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับมันก็จะมีความสวยงามที่เราได้เห็นกันอยู่เบื้องหน้าอย่างนี้นะครับทีนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับความลับอันดำมืดนะครับของวงการ animator ญี่ปุ่นนะครับซึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ข้อมูลที่หลุดออกมาจากแมปป้านะครับแต่เป็นการสำรวจโพลมาจาก animator ทั้งหมด แปดสิบสาม คนนะครับโดยข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลที่เก็บมาจากหลายๆสตูดิโอนะครับแล้วก็ animator ถึง แปดสิบสาม คนนะครับซึ่งพวกเขาเหล่านี้ครับมีชั่วโมงการทำงานเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ สิบจุดสอง ชั่วโมงต่อวันนะครับโดย สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับรู้สึกว่าเงินเดือนที่ได้รับเนี่ยมันไม่พอใช้นะครับถึงแม้พวกเขาเนี่ยจะพยายามทำงานอย่างหนักนะครับแต่ค่าแรงมันก็ยังรู้สึกว่าน้อยอยู่ดีนะครับและผลตอบแทนและสวัสดิการที่ได้เนี่ยมันก็ไม่เพียงพอนะครับเรียกได้ว่าเงินเดือนเนี่ยไม่พอใช้เลยล่ะฮะส่วนอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ animator ที่มีรายได้ต่ำกว่า สาม ล้านเยนต่อปีนะครับก็ประมาณ เก้าแสน บาทเนี่ยพวกเขานะครับมีรายได้นะน้อยกว่า animator ที่อยู่ที่อเมริกาซะอีกนะครับที่อเมริกาเนี่ยก็จะได้รายได้กันประมาณ สองจุดสอง ล้านบาทต่อปีนะครับแต่ถ้าเป็น animator สาย storyboard นะครับผลตอบแทนเนี่ยก็ยิ่งจะต่ำลงไปอีกนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะได้รับค่าตอบแทนนะครับเป็นค่าวาดเฟรมละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เยนนะครับหรือประมาณ ห้าสิบหก บาทไทยโดยประมาณนะครับเฉลี่ยเนี่ยที่วาดออกมานะครับก็ไม่เกิน ยี่สิบ เฟรมต่อวันนะครับที่ทำได้นะและ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ animator ประเภทนี้นะครับรายได้น้อยกว่า หนึ่ง ล้านเยนต่อปีนะครับคือมันประมาณแบบ สามแสนสามหมื่น บาทอะไรอย่างนี้นะฮะทุกคนซึ่งก็มี animator บางคนนะครับเสริมว่า animator เนี่ยถือเป็นอาชีพระดับล่างในสังคมญี่ปุ่นเลยนะ คนพวกนี้นะครับเขาทำงานกัน ยี่สิบ ชั่วโมงบวกๆเลยต่อวันนะฮะ แทบจะกินนอนอยู่ที่โต๊ะออฟฟิศเลยก็ว่าได้นะครับ มีรายได้น้อยกว่าพนักงานแมคโดนัลล์หรือว่าร้านสะดวกซื้อซะอีกนะครับ และไม่เคยได้รับส่วนแบ่งกำไรจากอนิเมะที่ตัวเองสร้างมาเลยนะครับ ถึงแม้เรื่องนั้นจะดังขายสินค้าได้ดีนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็ได้ค่าตอบแทนเป็นแค่ค่าแรงเท่านั้นเองนะครับ โบนัสพิเศษพิเศษอะไรเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ต้องไปคิดถึงมันเลยนะฮะ ซึ่งข้อมูลที่ผมนำมาพูดในวันนี้นะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกสตูดิโอนะครับ อ่ะทีนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์ที่พนักงานเนี่ยเขาออกมาพูดกันดีกว่านะครับ ซึ่งเขาไม่เปิดเผยนะฮะว่าเป็นพนักงานจากสตูดิโอไหนนะครับ อ่ะเรามาลองฟังกันดูนะฮะ โดยบทความนะครับก็พูดออกมาประมาณว่าคุณเนี่ยอยากจะกินอยู่หรือว่าหลับนอนที่สตูดิโอหรือเปล่าล่ะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้กลับบ้านแบบอาทิตย์ละครั้งเนี่ยคุณจะโอเคหรือเปล่า ทำงานแบบ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวันอะไรอย่างนี้นะครับ ได้กลับบ้านเนี่ยก็แค่ช่วงวันหยุดเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากๆนะครับสำหรับชีวิตการทำงานนะ เพราะว่าเราเนี่ยไปทำงานเช้าเย็นก็กลับหรือว่าไปเย็นเช้ากลับนะครับ คนเราเนี่ยจะต้องได้กลับบ้านทุกวันนะครับ แต่กับงานอย่าง animator ครับต้องกลับบ้านแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับ กินนอนอยู่ที่สตูดิโอเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบเออไม่เกินจริงเลยนะครับ เพราะเราก็ได้เห็นกันมาแล้วนะครับ สภาพทีมงานต่างๆนานาที่มีภาพหลุดออกมานะฮะ และแน่นอนครับว่าคุณเนี่ยอยากจะเป็นเพื่อนกับกาแฟโคลาหรือว่าไก่ทอดฮอทดอกเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าบุหรี่ไปตลอดชีวิตหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ยมันต้องกินอะไรที่ง่ายๆนะครับ แล้วก็สูบบุหรี่ให้หายเครียดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า animator เนี่ยเขาไม่ได้หน้าตาสดใส หรือว่าหน้าตาดูดีหล่อเหลาออกมาคิคุอาโนเนะเหมือนอนิเมะที่เขาวาดออกมานะฮะ สภาพคนทำงานเนี่ยบอกเลยว่าอย่างโทรมนะฮะและอีกหนึ่งบทความครับเขาก็บอกว่าคุณเนี่ยอยากจะทำงานแทบตายเพียงเพื่อจะพบว่าต้องมานั่งทำใหม่ไหม เพราะไอ้พวกระดับสูงเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ชอบฉากนี้ หรือไอ้พวกสมองนิ่มบางคนเนี่ยไปเผลอลบไฟล์ทิ้งอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งมันก็น่าจะมีอยู่บ้างแหละครับไอ้การเผลอลบไฟล์ทิ้งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่วงการอนิเมะครับ วงการวิดีโอครีเอเตอร์ต่างๆนานาครับก็ต้องเคยมีไฟล์หายกันบ้างเป็นธรรมดาฮะ แต่ไอ้นี่เนี่ยมันไม่ได้ easy แบบดีดนิ้วเอ้ยไม่เป็นไรทุกคนถ่ายใหม่อะไรอย่างนั้นนะฮะ คือมันต้องวาดไงฮะ อีกหนึ่งประโยคครับที่สุดแสนจะเจ็บแสบนะครับ นั่นก็คือคุณอยากจะได้รับการยืนยันว่าหลังจากโปรเจกต์นี้จบไปแล้ว ไม่มีใครจะการันตีว่าคุณจะมีงานทำต่อไปหรือเปล่าล่ะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบเออฟังแล้วหดหู่นะครับ เพราะว่า animator ในญี่ปุ่นหลายคนตอนนี้ครับ รับอาชีพแบบฟรีแลนซ์กันอยู่เลยนะ ไม่ได้เป็นพนักงานบริษัทของบริษัทนั้นนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยเป็นถึงระดับผู้กำกับครับ ก็ยังเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ไม่ได้สังกัดอยู่ค่ายไหนนะครับ อนิเมะเรื่องนี้จบไปถึงแม้ผลงานเขาจะออกมาดีนะครับ แต่ก็กลายเป็นว่ามันจะไม่มีใครจ้างเขาต่อนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์ของบริษัทนั้นต่อไปนะครับ ถึงแม้บริษัทจะมีอนิเมะใหม่ครับ แต่เขาก็ต้องพิจารณาแล้วครับว่าไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ที่เป็นฟรีแลนซ์ที่เคยช่วยงานเราในตอนนั้นเนี่ย เราจะจ้างมันดีไหมหรือว่าจ้างคนอื่นดีอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันไม่มีอะไรการันตีชีวิตของคุณได้เลยฮะ ซึ่งไอ้สภาพการว่าจ้างงานของพวกอนิเมเตอร์ญี่ปุ่นเนี่ยครับมันก็เป็นเรื่องปกติและก็ถูกกฎหมายนะถึงแม้จะถูกกดขี่ภายใต้เงื่อนไขต่างๆนานาก็ตามนะครับถึงแม้พวกเขาดูจะเป็นคนทำงานเกินเวลาไม่มีกฎหมายค่าแรงมาคุ้มครองนะครับแต่ทว่ามันก็อยู่ในกฎหมายเช่นกันนะครับเพราะว่านี่คือการทำงานภายใต้สภาวะของสัญญาจ้างทำของนั่นเองนะครับซึ่งมันเนี่ยจะอยู่นอกเหนือจากกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับดังนั้นครับไอการจ่ายค่าจ้างต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำและชั่วโมงการทำงานที่เกินกว่าปกติเนี่ยจึงไม่เข้าข่ายที่จะผิดกฎหมายแรงงานนั่นเองนะครับซึ่งนั่นเองแหละครับมันเลยทำให้คนเหล่านี้ครับเคยชินกับกฎระเบียบของบริษัทนะครับแล้วก็ถูกบังคับให้พวกเขาเนี่ยต้องทำงานไปจนกว่าจะครบโควต้านั่นเองนะครับแถมนะครับยังต้องอยู่กับความคิดที่ว่าตนเองเนี่ยอาจจะถูกไล่ออกตอนไหนก็ได้นะครับทุกเมื่อเลยนะถ้าเกิดว่าทำงานไม่เข้าตากรรมการนะครับและอนิเมเตอร์นะครับก็ถือว่าเป็นแรงงานที่หาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับจากไอ้พวกคนรุ่นใหม่ที่ไฟแรงนะครับยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับในภายลึกภายหลังของวงการอนิเมเตอร์ญี่ปุ่นนะครับและพวกเขานี่ก็พร้อมที่จะก้าวเข้ามาแทนที่คนที่ล้มหายตายจากไปในวงการนี้แทบจะทุกวันนะครับแน่นอนว่ามันยังมีคนอีกหลายคนครับที่อยากจะทำตามฝันนะครับแต่ทว่าอาชีพนี้กับรายได้ครับมันก็มีอนิเมเตอร์บางคนครับที่แนะนำให้คุณเนี่ยไปเป็นพนักงานแมคโดนัลล์ยังจะได้เงินเยอะสักกว่านั่นเองนะฮะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับความบันเทิงอย่างอื่นล่ะครับต้นทุนในการผลิตอนิเมะเรื่องนึงเนี่ยมันสูงแค่ไหนนะครับก็ต้องบอกว่าในการสร้างอนิเมะเรื่องนึงครับต้นทุนมันสูงมากๆนะครับโดยส่วนใหญ่ครับก็เป็นค่าแรงของการวาดมือทั้งนั้นแหละครับและนั่นเองแหละครับมันเลยเป็นปัญหาด้านการสร้างนะครับว่าทำไมต้นทุนมันถึงสูงนะครับในอดีตนะครับเลยทำให้มูชิโปรดักชั่นนะครับสตูอนิเมะแห่งแรกนะครับของอาจารย์เทสึกะโอซามุนะครับชายผู้ที่ได้ฉายาว่าบิดาแห่งวงการการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับก็ได้มีการนะครับออกมาปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับโดยการลดต้นทุนในการผลิตนะครับเพื่อให้อนิเมะของพวกเขานะครับได้คงอยู่ต่อไปในอนาคตนะครับโดยเป็นการลดค่าแรงอนิเมเตอร์ครับค่าวาดต่อเฟรมนู่นนั่นนี่ blah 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 นะครับทำให้ต้นทุนของอนิเมะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันลดลงนั่นเองแต่ทว่ามันก็กลายเป็นว่าเดือดร้อนให้กับอนิเมเตอร์นะครับและนั่นเองแหละครับหลังจากที่สตูดิโอของอาจารย์เทสึกะโอซามุแกได้ดำเนินการนโยบายนี้ออกไปนะครับไอ้พวกสตูดิโออื่นๆครับก็ดำเนินรอยตามกันอย่างไวนะครับและในที่สุดครับสภาพการทำงานอันเลวร้ายนะครับก็กลายเป็นเรื่องปกติในวงการอนิเมะญี่ปุ่นนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับรู้กันอยู่แค่ในวงในเนี่ยเป็นเวลานานนะครับราวกับว่าพวกบริษัทต่างๆหรือว่าสตูดิโออนิเมะในญี่ปุ่นเนี่ยต่างรวมหัวกันนะครับเพื่อปิดบังความดำมืดของอุตสาหกรรมนี้ไว้นั่นเองนะครับและถึงแม้อาจารย์เทสึกะโอซามุครับแกจะได้รับการชื่นชมในแง่ของผลงานและความทุ่มเท นะที่แกเนี่ยมีให้กับวงการอุตสาหกรรมอนิเมะญี่ปุ่นนะครับแต่ทว่าชายผู้นี้ครับก็เป็นศูนย์กลางของปมความขัดแย้งในวงการนี้ด้วยเช่นกันนะครับแม้แต่ผู้กำกับคนอื่นๆนะครับที่มีชื่อเสียงในวงการอนิเมะญี่ปุ่นนะครับก็ยังออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับแนวทางของอาจารย์เทสึกะในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับทีนี้ครับตอนต้นคลิปครับเราเกริ่นไปแล้วใช่ไหมครับว่านักพากย์อิตาโดริยูจิเนี่ยเขาทุ่มเทขนาดไหนนะครับให้กับการพากย์การสร้างผลงานของเขานะครับทีนี้ครับเรามาดูรายได้ของนักพากย์การ์ตูนหรือว่าเซยูกันดีกว่านะครับว่าพวกเขาเนี่ยได้ค่าจ้างประมาณเท่าไหร่กันนะครับซึ่งนี่อาจจะไม่ใช่ข้อมูลเป๊ะๆนะครับมันคือผลสำรวจที่เขาเอามาทำเป็นบทความนะครับผมก็ไปอ่านเข้ามาอีกทีนะครับโดยบทความนี้นะครับเขาบอกว่านักพากย์เนี่ยได้รับค่าจ้างประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เยนนะครับต่อหนึ่ง episode ที่พวกเขาเนี่ยได้พากย์นะครับซึ่งวงเล็บว่ายังไม่หักภาษีนะครับแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นที่เอเจนซี่เนี่ยแนะนำงานให้พวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นบทพูดแค่ไม่กี่ประโยคนะครับหรือเป็นคำร้อยคำนะครับพวกเขาเนี่ยต่างก็จะได้รับค่าจ้างเท่ากันนั่นเองนะครับซึ่งรายได้เฉลี่ยของนักพากย์นะครับก็ตกอยู่ราวๆประมาณ หกหมื่น เยนต่อเดือนนั่นเองนะครับและนักพากย์ส่วนใหญ่นะครับจะต้องอยู่ในสังกัดของเอเจนซี่นะครับซึ่งเป็นผู้คุมอำนาจนะครับในการต่อรองงานนะครับแล้วก็คุมลิขสิทธิ์ทั้งหมดเอาไว้นะครับและสามารถตั้งค่าแรงเท่าไหร่ก็ได้นะครับนอกเสียจากว่านักพากย์คนนั้นเนี่ยจะมีชื่อเสียงจนกระทั่งออกไปยืนได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับและนักพากย์ส่วนใหญ่ครับจะต้องมีอาชีพเสริมครับแน่นอนครับเพราะว่าเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟอาหารครับการทำงานร้านสะดวกซื้อหรือพากย์เสียงนะครับไอ้พวกอนิเมะเฮดหรือว่าไอ้พวกเกมเฮดนั่นเองนะครับและไอ้การจะเข้าสู่อาชีพนักพากย์เนี่ยก็ไม่ใช่อะไรที่มันง่ายเหมือนบ้านเรานะครับที่คุณแค่ดังเนี่ยก็ได้มาพากย์อนิเมะโคตรดังแล้วนะครับแต่ถ้าว่าในญี่ปุ่นครับคุณต้องมีการเรียนพื้นฐานนะครับเรียนการละครมาสองปีครับและได้รับการฝึกจากเอเจนซี่ในโตเกียวอีกประมาณ สองถึงสาม ปีครับกว่าจะได้เริ่มงานพากย์นะครับก็ปาไปแล้วห้าปีนะครับสำหรับคนที่เตรียมตัวเข้าสู่งานวงการนี้นะครับแต่ถ้าว่าส่วนใหญ่แล้วครับก็มีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่จะมีพรสวรรค์เข้าตากรรมการนะครับและได้รับโอกาสนะครับ cast เข้าไปเป็นนักพากย์นะครับเพราะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งครับมีคนจบจากโรงเรียนสอนการพากย์เนี่ยเกินหมื่นคนนะครับและไอ้ความยากเย็นแสนเข็ญนี่เองแหละครับมันเลยทำให้เป็นเรื่องตลกนะครับที่แบบโอ้โหกว่าจะเรียนพากย์กว่าจะได้มาเป็นนักพากย์นะครับมันช่างยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินใช้เวลาใช้เงินใช้ความทุ่มเทมหาศาลนะครับแต่ทว่าทำไมนักพากย์หลายคนยังต้องไปพากย์เกมเฮนไตหรือว่าอนิเมะเฮนไตหรือทำงานร้านสะดวกซื้อกันอยู่เลยนะครับซึ่งไอ้ค่าแรงเนี่ยมันไม่สมน้ำสมเนื้อกับที่พวกเขาพยายามมาเลยนะครับกลับกันกับนักพากย์บางคนที่ดังอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็ถือว่าดีไปนะครับแต่นักพากย์ส่วนใหญ่ไม่ได้ดังกันทุกคนนะครับก็จะต้องโดนหักภาษีโดนหักค่านายหน้านู่นนั่นนี่บลาบลาบลานะครับทำให้เงินเดือนมันไม่พอใช้และไปทำงานสะดวกซื้อนั่นเองนะครับ ไอการตั้งใจเรียนหนังสือและจบมาได้วุฒิการศึกษาสูงๆและศึกษาภาษาที่สองให้เชี่ยวชาญและไปเป็นพนักงานบริษัทนะครับมันเลยกลายเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเป็นไหนๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณละทิ้งความฝันและอยากจะใช้เงินให้มันสะดวกสบายต่อชีวิตนั่นเองนะครับไอการเป็นพนักงานเงินเดือนนะครับที่เหมือนจะตื่นเช้ากินข้าวทำงานกลับบ้านนอนเนี่ยมันก็ยังดีกว่านะครับในแง่ของเงินเดือนนะครับที่ได้มากกว่านักพากย์อนิเมะหรือว่าอนิเมเตอร์หลายๆคนนั่นเองนะครับซึ่งนั่นเองแหละครับถึงแม้หลายคนจะรู้ว่าทำแบบนั้นเนี่ยมันดีกว่านะครับหลายคนก็ยังเลือกที่จะทำตามฝันนะครับเพราะในสังคมญี่ปุ่นครับมันมักจะมีคำคมเท่ๆนะครับแล้วก็จิตวิทยาที่ทำให้ผู้คนฟังแล้วรู้สึกว่าตัวเองจะต้องพยายามมากขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่หยุดที่จะทำตามฝันนะครับคุณก็จะไม่มีวันล้มซึ่งไอ้คำคมแบบนั้นแหละครับมันทำให้หลายคนที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่าไอ้คำพูดเหล่านี้เนี่ยมันจะดูเพ้อๆไปหน่อยนะมันจะเป็นการล่อให้ไอ้พวกหน้าใหม่ไฟแรงเข้ามาเยอะเกินไปหรือเปล่านะมันอาจจะฟังดูดีนะแต่ใช้จริงไม่ได้ผลหรอกกับความเป็นจริงที่อุตสาหกรรมอนิเมะต้องเจออยู่ในทุกวันนี้นะครับซึ่งก็นั่นแหละฮะมันก็เป็นความจริงและก็ความฝันนะครับที่มันซ้อนทับกันอยู่และบางเรื่องนะครับเราอาจจะต้องยอมหลับหูหลับตาทำมันต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ทำตามฝันนะครับแต่อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นมากกว่าความฝันนะครับนั่นก็คือความจริงครับความจริงที่ว่าเดือนนี้เนี่ยคุณจะมีเงินใช้พอหรือเปล่าเดือนนี้คุณจะมีเงินพอได้ใช้ให้มันสะดวกสบายกับชีวิตหรือเปล่านะครับอันนี้คุณก็ต้องไปคิดกันเอาเองแล้วนะคลิปนี้ไม่ได้จะบอกว่าการเป็นอนิเมเตอร์หรือว่านักพากย์ที่ญี่ปุ่นมันไม่ดีนะครับแต่มันเป็นการตีแผ่เรื่องราวที่เป็นด้านมืดในวงการอนิเมะญี่ปุ่นก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไปเจอบริษัทที่ดีไปเจอสวัสดิการที่ดีนะครับนั่นก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มันอยู่ในด้านสว่างนะครับก็ถือว่าดีแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่โชคร้ายแล้วก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานหนักกันต่อไปแล้วก็มีอนิเมะดังๆหลายเรื่องเลยนะครับที่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของผู้คนเหล่านี้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นเคยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบายล็อกเอาท์
走り出した想いが今でもこの胸を確かに叩いてるから、答えはそういつもここにある。